สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ว่าพอดีจะเอา ถังตัวนี้นะครับ มาทำการ ขัดสีสักหน่อยนะครับ จะมาลองทดสอบดูว่ามันจะขัดออกไหม มันจะดีขึ้น หรือเปล่านะครับ หรือผลออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ โอเคครับ นี่คือเครื่องมือที่ผมใช้ในการขัดสีนะครับ แล้วก็จะมีน้ำยาตัวนี้นะครับ หาซื้อได้ทั่วไปจากร้านสะดวกซื้อนะครับ แล้วก็หยอดลงไปแบบนี้ ชโลมสักหน่อยนะครับ แล้วก็เอาเครื่องตัวนี้ มาทำการจุ่มน้ำนิดนึงเพื่อให้ฟองน้ำมันนุ่มสักหน่อยนะครับ ยืดเส้นยืดสายฟองน้ำแล้วก็แปะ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  อ่า อย่างนี้ครับ แล้วก็ แล้วก็ปั่นได้เลยนะครับ เนี่ย อ่า ปั่นไปตามเรื่อยๆครับ ไปตามความเรียบเนียนของพื้นผิวนะครับ พยายามจะแช่อยู่กับที่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้อเปรียบเทียบข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างฝั่งที่ขัดแล้วกับยังไม่ได้ขัด แม้ก็พอจะสังเกตได้นะครับว่ามันมีความแตกต่างอยู่บ้าง ความเรียบเนียนก็ดีขึ้นนะครับ ความเงาของฉ่ำสีก็กลับมา ให้เห็นค่อนข้างจะแตกต่างนะครับ ระหว่างทางซ้ายกับทางขวา ทางขวาจะมีความเงามากกว่า ทางซ้ายก็ชัดเจนครับยังมองเหมือนเดิม เอาว่าเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วผมจะมารีวิวอีกทีครับ โอเคครับ นี่ก็คือสภาพถังที่ผม ขัดเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ขัดเฉพาะ ช่วงบนนะครับ ช่วงอื่นมันเครื่องขัดมันขัดยากนะครับ ก็ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเบื้องต้นนะครับ นะครับ สังเกตได้เลยว่าเงาสะท้อนของหลังคากับแสงนะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ถึงจะไม่เงาเหมือนใหม่นะครับ แต่มันก็ดีขึ้นนะครับ พอดีก็ทำ เล่นๆนะครับ ผ่อนคลายเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆ ขัดสีรถไถ แล้วนี่ผมก็เพิ่งเปลี่ยนสีล้อแม็กใหม่ครับ ให้มันแจ่มๆจี๊ดจ๊าดนะครับ ตัดกันกับสีแดงสีเหลืองเนี่ย ค่อนข้างจะตัดกันชัดเจนเลยทีเดียว สไตล์ลูกทุ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ มิวสิกวิดีโอให้ชมดีกว่าครับ ไปกันเลยนะครับผม
My life be like, yeah. My life be like, yeah. My life be like times like these that make me say, yeah. Lord, if you see me, please come my way. Leaving breadcrumbs for when I stray. Yeah. I'm sacrificing the price you pay. Living like a fingertip.
Sometimes I fall, I slip. Yeah, heart feelings I be more like you. Yeah, not to crucify with the things I do.
I'm on an island by my lonesome stranded. Low key and staying candid. Reflect on all the things I try my hand at. Search for the equation to persuasions I'm used to. Finding comfort in the zones of clouds and bones I get loose to. A mountain is Fontaine, spinning in monsoon and grinning this high octane. Explosive how I came, rolling down the hills cause life's a hassle. Encircled by my folly like a moat around the castle. Stay afloat, catch a second wind, thin is the air I breathe. Teary eyed nose running, wipe the sweat on my sleeve. I'm counting on the savior to the eyes of my need. Please forgive me, my remains of having lost the life free.
โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยครับผมขอบคุณครับ